ครับก็ขณะนี้หลวงตาบุญชื่นนะครับ
ดูแลเรียบร้อยเด้อ
ท่านธุดงค์มุ่งหน้า
ฮัลโหลครับสีไก่ออกมาต้อนรับหลวงตาบุญชื่นวันนี้ เนี่ยครับกำลังตอนนี้ฮอตบ้านพวก ผมโทรจากเนี่ยผมชาติเด้อ
ครับตอนนี้หลวงตาท่านธุดงค์
เออเป็นยังไงไอ้อุพี่อ้อยได้ท่าน
ถึงบ้านพวกนะครับ
นั่นบอก ไอ้หนุ่ยท่าน ครับเพราะว่าน่าจะรับไม่ต่อจากเทศบาลบ้านเดือนะ